เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าตัว C กับตัว K เนี่ย ตัว C ไปแล้วมันถึงตัว K นะเราฟังตัว K อันนี้ตัว C นะคะ
Kites are flying in the sky. Kites are flying in the sky. Kites are flying in the sky. Flying in the sky. Kites are flying in the sky.
จบแล้ว ซึ่งทำนองค่ะลูกทำนองก็คือเหมือนตัว C เลยนะคะ แต่ว่าจะเปลี่ยนคือเปลี่ยนเนื้อร้องนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อร้องพร้อมกันนะคะ ตัวแรกนะคะอ่านว่า kites
Kites.
Kites นะคะ ตัวที่สองค่ะ R
R.
นะคะ ซึ่งพอตัวหลังเนี่ยมันลงท้ายด้วยตัว S นะคะ ตัวหน้าของคำที่สองจะขึ้นต้นด้วยตัว A ซึ่งเป็นสระ เขาก็เลยเอามาเชื่อมกันค่ะ เป็น sa
ซา
Kites are
Kites are.
ถูกต้องค่ะนะคะ ต่อไปคำที่ 3 ค่ะ fly
Fly.
Fly ที่แปลว่าบินนะคะ ว่าวเนี่ยกำลังบิน กำลังบินเนี่ยมันเติม ing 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 นะคะ เป็น flying
Flying.
ถูกต้องค่ะ flying ก็คือกำลังบินนะคะ ต่อไปค่ะ in
In
the
the
sky
sky.
ถูกต้องค่ะ Kites are flying in the sky.
Kites are flying in the
ing ก่อนนะคะ ing ก่อน flying
Flying
in the sky.
In the sky.
ถูกต้องนะคะ แล้วก็ k k k บรรทัดต่อไปค่ะ ซ้ำท่อนแรกเลยนะคะ Kites are flying in the sky.
Kites are fly
Flying.
Flying in the sky.
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ ต่อไปค่ะ บรรทัดที่ 5 นะคะ ก็ซ้ำท่อนแรกเลยนะคะ Kites are flying in the sky.
Kites are flying in the sky.
เก่งมากจ้ะ แล้วก็มาซ้ำค่ะ Flying in the sky.
Flying in the sky.
Very good. แล้วก็ซ้ำท่อนแรกนะคะ Kites are flying in the sky.
Kites are flying in the sky.
Very good. เนี่ย ทั้งเพลงมีแค่นี้เองนะคะ เมื่อกี้เนยลองพูดแล้ว เดี๋ยวแฟดโฟกเอาโฟกก่อน อ้าว โฟกลองพูดก่อนลูกยังไม่ต้องร้องนะคะ ลองอ่านก่อนนะคะ อ่านเนื้อเพลง หนึ่งสองสาม
Sky in the
Sky.
sky. Kites are flying in the sky.
อยู่บนนั้นลูก
Kites are flying in the sky.
เดี๋ยวใหม่นะคะเดี๋ยวโฟกกับเฟรมนะคะ โฟกกับเฟรมเลย เดี๋ยวลองอ่านตามครูทีละบรรทัดนะคะ Kites are flying in the sky.
Kites are flying
Flying เดี๋ยวนะคะ
the sky.
Flying.
Flying
Flying.
In
Flying.
Flying.
In the sky.
In the sky.
นะคะ ซึ่ง ing เราจะถ้าเทียบกับภาษาไทยนะคะ ก็คืององูนะ n ก็คือนอหนู เพราะฉะนั้น flying in the sky เสียงจะคล้ายๆกันนะคะ
In the sky.
โอเค ต่อไปค่ะ Kites are flying in the sky.
Kites are flying in the sky.
ถูกต้องค่ะ แล้วก็เคเคเคเนาะ ต่อไปค่ะ Kites are flying in the sky.
Kites are flying in the sky.
ซ้ำคำว่า flying in the sky.
Flying in the sky.
ถูกต้อง แล้วก็มา Kites are flying in the sky.
Kites are flying in the sky.
Very good เก่งมากค่ะ ถูกต้องนะคะต่อไปเฟิร์นค่ะ เฟิร์นลองพูดประโยคสิคะ
Kites are flying in the sky.
อืม
Kite flying in the sky. Kite flying in the sky, flying in the sky, kite flying in the sky.
โอเค very good ค่ะ ทุกคน เพราะฉะนั้นหนูก็จะอัดเพลงนี้ส่งครูได้แล้วนะคะ ต่อไป ตัว E แล้วเนาะ Eggs in the pan A A A นะคะ ต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูตัว H นะคะ วันนี้ตัว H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  ซึ่งตัว H นะคะ เราจะออกเสียงยังไง เดี๋ยวครูให้ฟังเพลงหนึ่งรอบนะคะ
Hop. I like to hop, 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 up and down. I like to hop, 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 all around. I like to hop, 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 up and down.
โอเค ยากไหมคะ ไม่ยาก ไม่ยากนะคะ เพราะว่าพวกเรามีดนตรีในหัวใจอยู่แล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนเดี๋ยวมาดูนะคะ มีมาอ่านทีละประโยคนะคะ ประโยคคำแรกค่ะ I
I
I ที่แปลว่าฉันนะคะ
I
like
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 แปลว่าชอบนะคะ to
to
hop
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 hop.
Hop แปลว่ากระโดดทีละข้างอย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนเคยกระโดดแบบเขาเรียกอะไร เขย่งขาเหรอ เขาเรียกกระโดดอะไร กระโดดขาข้างเดียวอ่ะ เขาเรียกอะไรลูก ภาษาไทยอ่ะ เคยปะ เคยกระโดดแบบยกขาข้างนึงแล้วก็กระโดดไปอีกข้างนึงเคยไหมคะ
เคยค่ะ
เออ นะคะ เขาเรียกว่า hop นะคะ hop hop แปลว่ากระโดดเนี่ย กระโดดเขย่งเนี่ยนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ up
Up
and
and
down
down.
Up and down แปลว่าขึ้นและก็ลงนะคะ up แปลว่าขึ้น and แปลว่าและ down แปลว่าลงนะคะ อ้าว ซ้ำค่ะ ท่อนต่อไป I
I
like
like
to
to
hop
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 hop.
ต่อมาค่ะ A double L all
All
A R O U N D around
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 เก่งมาก all around
all around.
ต่อไปค่ะ ซ้ำท่อนแรกค่ะ I like to hop hop hop
I like to hop, hop.
Up and down.
Up and down.
แล้วต่อไปแล้วก็เหนื่อยหอบค่ะ เก่งมากเลยนะคะต่อมาเมื่อกี้เฟิร์นหรือเปล่าครูว่าน่าจะเป็นเสียงเฟิร์นนะคะ ต่อไป อ้าวแฝดค่ะโฟกกับเฟรมลองอ่านพร้อมกันนะคะลูก
อ่ะโฟกอ่ะ I like to hop, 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 hop.
เดี๋ยว
And down.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นฮัลโหล
ปริ้นใบงานให้โฟกหน่อยส่งไปละ
อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เออ
อ่ะนักเรียนคะอ่ะ I like to hop hop hop.
I like to hop, hop, hop.
Up and down.
Up and down.
I like to hop hop hop.
I like to hop, hop, hop.
All around.
All around.
I like to hop hop hop.
Hop, hop. I like to hop, hop, hop.
Up and down.
And down.
อ่ะทีนี้ร้องเองค่ะลูกอ่ะพร้อมกันนะคะสองคนเลยหนึ่งสองสามจ้ะ
I like to hop, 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 up and down. I like to hop, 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 up and down.
All around.
All around. All around.
I like
I to hop, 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 up and down.
เก่งมาก <laughs> อ่ะต่อไปอ่ะเฟิร์นค่ะเฟิร์นลองร้องให้ครูฟังอีกหนึ่งรอบนะคะเฟิร์น
I like to hop, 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 up and down. I like to hop, hop, hop.
All around.
All around. I like to hop, hop, up and down.
Very good hop มี 3 ครั้งนะคะ hop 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 นะทีนี้ก็เดี๋ยวครูให้ฟังอีกหนึ่งรอบแล้วก็ลองร้องตามเนื้อดูนะคะลองร้องตามเพลงดูว่านักเรียนร้องทันหรือเปล่าร้องได้ไหมให้เข้าทำนองนะจ๊ะ
Hop.
I like to hop, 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 up and down. I like to hop, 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 all around. I like to hop, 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 up and down. To hop.
Hop.
I like to hop, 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 up and down. I like to hop, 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 all around. I like to hop, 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 up and down.
โอเค พอได้ไหมคะลูก
ได้อยู่ครับ
เก่งมากค่ะ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ครูก็ไม่สอนอะไรแล้ว เอาแค่นี้แหละนะคะ แล้วก็ไอ้เล่มหนูที่ระบายสีค่ะ วันนี้เราจะทำถึงตัว H แล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ถึงก็ให้ระบายไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงตัว H นะคะลูก โอเค แล้วก็วันนี้ครูจะปล่อยก่อนนะคะ เพื่อให้นักเรียนไปอัดคลิปนะ ก็คือเมื่อกี้นี้ที่ยังบอกว่าคลิปของตัว K ยังไม่ได้ร้องนะคะ แล้วก็วันนี้คลิปของตัว H นะคะ ส่งมาให้ครูเนาะ โอเคไหมคะลูก โอเคนะคะ
ครูครับส่งไหมอะครับตัวเคส่งไหมอะ
อะไรนะคะ ตัว K ก็ส่งด้วย
ส่งไหม
ส่งค่ะ ส่งค่ะ เดี๋ยวครูส่งคลิปไปให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะโฟกกับเฟรมจะได้ลองร้องดูนะลูกนะ <laughs> โอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้ววันนี้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะลูก
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ